ครับวันนี้มาพบกับเซลล์ปิงนะครับที่โอมาด้าแอน JAECOO สาขารังสิตครับวันนี้เซลล์ปิงพาชมสต็อกและอัปเดตนะครับวันเสาร์ที่ 23 เดือน 11 นะครับจะมีในส่วนของ J6 นะครับสีเงิน สีขาว สี เงินที่จะรอปล่อยวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็สีอื่นๆอีกมากมายนะครับท่านใดสนใจอยากได้โปรโมชั่นของ J6 นะครับแนะนำให้โทรมาที่เบอร์ 0985282892 นะครับเซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ให้บริการครับ เดี๋ยวเชิญพาชม J6 นี่ครับ J6 Pro นะครับสีเงินคันสวยเผื่อใครสนใจนะครับอยากได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับพิเศษราคาตัวนี้ 899,000 บาทเหลือ 799,000 บาทนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวตัวนี้นะครับสีขาวสีสวยเลย แล้วก็สีดำนะครับ สีดำ คันสวย ลงมาลดลงมาเยอะอย่าอัปเดตให้นะครับว่าลูกค้าเป็นของคิวท่านไหนและอย่าเซลปิ๊งโทรแจ้งนะครับเดี๋ยวพามาดูรถปล่อยกันครับ เราจะปล่อยพรุ่งนี้นะครับเป็นสีเงินนะครับลูกค้าอยู่ปทุมธานีนะครับ รถคันนี้นะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอล้างแล้วก็ส่งมอบนะครับให้กับลูกค้านะครับวันอาทิตย์ที่23เวลา9 โมงลูกค้ามีเลิกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวรอ เราเข้าคิวล้างนะครับ ในส่วนของลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0985282892 นะครับเซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการนะครับสำหรับ คัน J6 Pro คันนี้นะครับลูกค้ารับด่วนนะครับ ขบวนสุดท้ายสีเงินคันสวย ราคาพิเศษ 799,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้โปรโมชั่นนะครับ ทักเข้ามาสอบถามมาที่ 0985282892 นะครับเซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพา อัปเดตสต็อกนะครับแล้วก็ดูรถลงนะครับว่ารถ คันนี้ เป็นรุ่น J6 Pro นะครับจะปล่อยวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวรอเข้าคิวล้างและส่วนรถที่มีนะครับที่สามารถรับได้เลยก็จะมีสีเงิน นะครับ สีขาวมีติดคิวอยู่แล้วก็สีดำ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ครับว่า ลูกค้า อยากได้ รุ่นไหนมีทั้ง J6 Pro ขับ 2 ขับ 4 ราคาก็ต่างกันนิดหน่อยครับทักมาสอบถามได้นะครับเซลปิ๊งยินดีบริการครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาชมสต็อกลงเบื้องต้นให้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียด ลึกๆแคมเปญต่างๆถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นก็โทรมาหาเซลปิ๊งนะครับเดี๋ยวเซลปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการนะครับ ในส่วนของ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเซลปิ๊งมีอะไรมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ถ้าใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 098-528-2892 ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ